สวัสดีเจ้า วันนี้กะรัตจะจวนป้อแม่ปี้น้อง มาแอ่วเทศกาลโกม 15,000 ดวงตี้วัดศรีบุญเรือง อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า ขอเจิญฮ่วมงานแขวนโคมเป๋นพุทธปู๋จา หนึ่งปี๋มีนึ่งครั้ง กับงานตานโกมยี่เป็งอันตระการต๋า ผสานกับพลังศรัทธาของคนลุ่มน้ำฝาง อธิษฐานขอพร หน้าพระเจ้าองค์ใหญ่ พร้อมจุดประทีปเตียนชัย เสริมบุญหนุนมงคล ตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 เป็นต้นไป จนถึงสิ้นเดือนเจ้า เสริมสร้างบุญเกื้อหนุนชีวิต หื้อสว่างเรืองรอง ด้วยก๋านถวายประทีปโกมไฟ จุดประกายสว่างไสวเป๋นพุทธบูชา ขอเจิญเน่อเจ้า ยี่เป็งปี๋นี้ มาตานโคมตวยกั๋น ตี้วัดศรีบุญเรือง อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่ ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนเจ้า